ตอนนี้ที่จังหวัดสตูลนะครับเป็นช่วงที่เปิดฤดูผสมพันธุ์ดอกเก็บผลแล้วก็แปรรูปสละนะครับเป็นการยกระดับสละสุมาลีสู่ผลไม้เศรษฐกิจครับ การเอาเกสรดอกสละมาถูสัมผัสกันแบบนี้ครับนี่เป็นเทคนิคซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญที่ช่วยเพิ่มอัตราการติดผลจากเดิมที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเพียงร้อยละ 20-30 ให้เพิ่มมากขึ้นเป็นกว่าร้อยละ 70 นะครับพร้อมสาธิตเทคนิคการผสมเกสรทั้ง 4 วิธีครับมีทั้งการเขย่าถุง การถูดอก การปักดอก แล้วก็การพ่นเกสรนะครับโดยเน้นการใช้เกสรตัวผู้ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็หาจังหวะเวลาที่เหมาะสม ซึ่งการผสมเกสรเนี่ยไม่ใช่แค่เพิ่มปริมาณการติดผลนะครับแต่ยังช่วยยกระดับคุณภาพของผลสละให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเนื้อแน่นแล้วก็รสชาติหวานฉ่ำยิ่งขึ้นด้วยครับ นี่เป็นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรู้ครับณแปลงต้นแบบการผลิตสละคุณภาพของนายประชากาสาเอกอยู่ที่หมู่ 6 ตำบลท่าแพอำเภอท่าแพจังหวัดสตูลนะครับที่สำนักงานเกษตรจังหวัดสตูลมาร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอท่าแพจัดกิจกรรมผสมดอกเก็บผลแปรรูปสละที่แปลงสละของนายประชาครับที่เป็นแปลงต้นแบบการผลิตสละคุณภาพพื้นที่ 3 ไร่ครับก็เปลี่ยนสภาพจากต้นยางพาราปาล์มน้ำมันที่เคยปลูกมาปลูกสละสายพันธุ์สุมาลีกว่า 3 ปีแล้วครับและได้รับการรับรองมาตรฐาน GAP เมื่อตอนปี 2567 ที่ผ่านมาทำให้ผลผลิตเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับซึ่งสละเป็นพืชที่ต้องการความชื้นแล้วก็ร่มเงาพอสมควรนะครับการจัดการระบบน้ำแล้วก็ปุ๋ยที่เหมาะสมก็เป็นปัจจัยสำคัญที่สำคัญคือการผสมเกสรนะครับที่ถูกวิธีเนี่ยจะช่วยให้ได้ผลผลิตที่คุณภาพสูงครับแล้วก็ได้ราคาดีกว่าทำสวนยางแบบที่ผ่านมาด้วยครับ
เราเริ่มคิดว่า จะทำหาพืชอะไรที่ทำแล้วให้มันมีรายได้ที่มากกว่ายางกับปาล์มต่อไร่นะครับสรุปแล้วสละนะครับสละจะมีรายได้ ต่อไร่ต่อปี ถ้าดูแลเต็มที่ให้สมบูรณ์นะครับ ดูแลการจัดการการให้น้ำการซื้อพันธุ์ต่างๆ นี้จะโดยเฉลี่ยแล้วไร่หนึ่งไม่ต่ำกว่า 3 ตันหรือ 3,000 กิโลต่อไร่สละนี่ครับ ปัจจุบันนี้โลละ50 บาท ถ้าไร่หนึ่งก็ตกประมาณสัก150,000ต่อปี รายได้มากกว่าปาล์มกว่ายางประมาณ 6 เท่า นะครับ ต่อไร่ต่อปี ซึ่งมันเป็นพืชที่เหมาะด้วย และก็อายุยืนด้วยนะครับ ปลูกครั้งหนึ่งอายุ น่าประมาณเป็น100 ปี
ที่เราเห็นนะคะเขาได้ปรับเปลี่ยนจากพื้นที่ทำสวนยางนะคะซึ่งมีรายได้เพียงปีละประมาณ 50,000 บาทในพื้นที่ 3 ไร่ แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนมาเป็นสละประมาณ 180 ต้นได้ในรอบแรกเนี่ยเหมือนที่กล่าวตั้งแต่ทีแรกว่าคือ 150,000 บาทก็คือรายได้เพิ่มขึ้น 5-6 เท่าตัวนะคะแล้วก็แนวโน้มของสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอเองที่จะส่งเสริมเกษตรกรในอนาคตเนี่ยเราจะรวมกันให้เขาเป็นเครือข่ายทั้งในเรื่องของการผลิตแล้วก็การตลาดแล้วก็จะ ให้ความสำคัญในเรื่องของการขยายผลให้เกษตรกรรายอื่นที่เขาสนใจที่จะมาเรียนรู้จากแปลงนี้นำไปปฏิบัติ
นอกจากนี้ครับยังยกระดับการแปรรูปสละเพิ่มมูลค่าครับมีการสาธิตแปรรูปสละน้ำปลาหวานนะครับนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ยืดอายุการเก็บรักษาผลผลิตได้ด้วยครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สาธิตขั้นตอนการคัดเลือกสละที่มีคุณภาพนะครับตั้งแต่การปอกเปลือกแกะเมล็ดแล้วก็การหมักกับน้ำปลาหวานตามสูตรเฉพาะตัวครับซึ่งได้รับความสนใจจากคนที่มาร่วมงานเป็นอย่างมากแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่นๆมีสละลอยแก้วแล้วก็สละทรงเครื่องนะครับที่สามารถต่อยอดให้เป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนได้ครับ ที่อำเภอท่าแพเนี่ยถือว่ามีศักยภาพสูงในการผลิตสละนะครับคุณผู้ชม1ไร่โดยเฉลี่ยแล้วนะครับจะได้ผลผลิตสละสุมารีมากถึง 1,156 กิโลกรัมต่อไร่เลยก็เป็นของดีอีกอย่างหนึ่งของอำเภอท่าแพครับ